อยแท้นอคือท้อแท้ว่ากับความฝันที่บ่ไปไสมาใส่ งานก็หนักความฮักก็แย่มีแต่แผลตืมให้ยอมแพ้ถอดใจ
ชีวิตจริงวัยเด็กที่เคยใช้กำปั้นแลกเงินจากเวทีมวยงานวัดและไฟต์สุดท้ายที่ชกเมื่อ
ทน จนทุกข์ มันอู อังเอาถามเจ้าของว่ายังสิไหว
สิบห้าปีที่แล้ว อยู่ในความทรงจำระหว่างทางที่เติบโตมาและสู้ทำเพลงในวงการดนตรีลูกทุ่งหมอลำ
บ่ไหว เมืองคนฝันเป็นฝุ่นควันก็หลายคุยกับใจสิเอาจึงได้
เมื่อมีโอกาสทำเพลงใหม่อย่างเพลงสู้บ่สนฟ้า
นอ
ก็มาพร้อมกับหนังสั้นในโปรเจกต์เพลงรักสู้ชีวิต
สิเศร้า สิต่อสำนี้บ่ชีวิต
นำเรื่องราวเบื้องหลังสังเวียนมวยมาเป็นเค้าโครง
สิบ่คิดสู่กลับมันแน่ตี
ได้ร่วมงานกับนักแสดงเจ้าบทบาทบุญส่งนาคผู้ที่มารับบทครูมวย
แต่กี้ แต่เก่า
ยากสุดคือการทำงานแข่งกับเวลาถ่ายทำจำกัด แต่ “เน็ค นฤพลผ่านมาได้จากประสบการณ์ที่ผ่านงานแสดงมาบ้าง โดยเลือกใช้หนังสั้น สิบเจ็ด นาที สื่อความในเพลง เพราะอยากให้วงการมีงานหลากหลายที่มาจากคนลูกทุ่งหมอลำ ซึ่งตลอดเดือนที่หนังสั้นและเพลงแชร์ไปทางออนไลน์ ทำให้ “เน็ค นฤพลเห็นพลังโซเชียลอีกรอบ อย่างที่เคยเจอจากเพลงเจ็บส่ำฟ้า
จนทุกข์ มันอู
เพลงดังของตัวเองเมื่อสามปีที่แล้วมียอดวิวเกือบ
อังเอาถามเจ้าของว่ายังสิไหว บ่ไหว
ห้าสิบ ล้านวิวและ cover จากหลายคนทำให้มีกระแสจากเพลง
เมืองคนฝันเป็นฝุ่นควันก็หลายคุยกับใจสิเอาจึงได้
ทั้งที่ตอนนั้นเพิ่งเปิดตัวเป็นลูกทุ่งหมอลำหน้าใหม่
นอ
เสียดายเสียดายมากเลยนะครับผมก็เพลงอุตส่าห์ใช้คำว่าเพลงอุตส่าห์ดังกันเนาะแต่ว่ากลับไม่ได้ออกงานเพราะว่ามันมีสถานการณ์โรคระบาดโควิดนะครับพอถ้าเพราะถ้าไม่มีโรคระบาดโควิดเราก็ เราก็น่าจะ มีเงินเก็บที่มันมากกว่านี้หรือ ทำอะไรได้มันมากมากมากกว่านี้ได้ได้มากกว่าเวลาไปออกคอนเสิร์ตถึงเพลงเรามันจะดังไปได้ สองปีสามปีแล้วแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ไปออกคอนเสิร์ตคนร้องเพลงของเรา ได้ร้องตามเราได้ในในท่อนที่เราอยากจะให้ร้องนะครับมันก็เป็นความสุขแหละของคนทำเพลงหรือของตัวนักร้องเองนะครับ
ฮึบฮึบฮึบสู้สู้แน่นะย่านหยังกับวาสนาพามาโจร
เบื้องหลังงานห้า
ทุกต้องทนสู้สู้บ่สนฟ้า
เพลงในอัลบั้ม “เน็คนฤพลมีส่วนร่วมทั้งหมดทำให้เนื้อหาและดนตรีในเพลงแตกต่างไม่ซ้ำลายกัน
ลุยตายไปทางหน้าเพื่อคนทางหลัง
และดึงเอกลักษณ์ของเสียงพิณแคนโหวดเครื่องดนตรีพื้นบ้านมาผสมผสานกลิ่นอายอีสานลงในเพลงรัก พร้อมกับภาษาถิ่นที่มากับเพลงอาชีพอกหัก สวยเกินต้าน บทได้ประจำการและของบ่แม่นของเฮา ในแผนงานก็จะทยอยทำให้ฟังตั้งแต่กลางปีนี้จนข้ามไปปีหน้า ซึ่งก้าวต่อไปที่หวังไว้ก็คือการทำโชว์เต็มรูปแบบในทัวร์คอนเสิร์ตของตัวเองมากขึ้น ขยับจากงานรับเชิญแบบเดิม
ตอนนี้พอพอ คนจ้างงานต้องพูดกันตรงๆว่าเขาก็จะจ้างผม ไปในรูปแบบของรับเชิญแล้วก็ไปเล่นกับวงอะไรประมาณนี้ครับผมพอไปเล่นกับวงเขาเราก็ทำโชว์ได้แค่ ทำโชว์ได้แค่ประมาณหนึ่งแค่นั้นมันยังไม่เป็นตัวเราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมก็หวังว่าห้าเพลงที่ผมทำนะครับผมในปีนี้ก็คืออัลบั้มแรกของผมเนี่ยจะจะไปสะกิดใจคนสัก ขอสักหนึ่งเพลงก็ได้นะครับผมมันมันอาจจะได้เห็นผม และตัวตนของผมจริงๆเพลงก็โตขึ้นตามเราใช่ครับผมก็มีความรู้สึกว่า อยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ครับผมผมอยาก ทำให้คนรู้จักผม และรู้จักตัวตนของผมไปในทิศทางที่ ที่มัน dark ๆหน่อย อยากเล่าเรื่องเศร้าอยากเป็นเจ้าพ่อเพลงเศร้าอะไรประมาณนี้ครับผมเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ผมร้องเพลงช้าหรือร้องเพลงเศร้าหรือร้องเพลงที่มันต้องใช้อารมณ์แล้วคนรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่าคน คนอินไปกับสิ่งที่ผมเล่าสิ่งที่ผมร้อง
ชีวิตความฝันของ “เน็ค นฤพลก้าวมาได้อย่างที่วาดหวังไว้
อาชีพคือการอกหัก
แต่ยังต้องพยายามต่อให้ผลงานอยู่ในหัวใจคนฟังพัฒนาตัวเองเพราะแข่งกับตัวเองในวันวานทุกด้าน
หน้าที่หลักก็คือทำใจ โอที่คือการห้อ
ทั้งการร้องการทำโชว์หน้าเวทีและการแสดงที่ผ่านมาแล้ว
ง
ห้า เรื่อง มองโอกาสจากค่ายและแฟนเพลงทุกช่องทางว่าเป็นฐานสำคัญให้สร้างสรรค์เพลงต่อไป
สิ่งที่ได้ก็คือ น้ำตา แบ่งเป็นรายจ่าย ก็เสียเจ้าหันเด
น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS
น้องลา
รายงาน
จนสุดท้ายก็ได้ฮู้ว่า